Coming home, baby. We're coming home. 4:47. 4:47. อีก 15 นาทีนะครับ จะเริ่มนะครับ ตอนนี้กำลังเดินไปที่จุดสตาร์ทของขอนแก่นมาราธอนนะครับ แล้วเป็นไงบ้างครับหมอ พร้อมไหมพร้อมไหม มาราธอนแรกในบ้านตัวเองนะครับ วิ่งแต่นอกบ้านนะครับ Heading to the starting line Khon Kaen Marathon.
Khonkaen International Marathon 2019 นะครับ
เข้าสู่ จุดปล่อยตัวนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 16 ย้อนไปเมื่อ โอกาสครบรอบ 40 ปีของ
Walking towards the starting.
เสียงดังๆยามเช้าหน่อย
Just hit the 10K mark. Feeling good. 10Ks. Just had my first jelly. Weather's great. Good wind. So far, so good.
In there.
Okay, don't stop for me.
Ed. 10-mile mark. 10 miles. Still going good. Keeping pace with a 4:45 paces. We're looking good so far. Feeling great. 20 Ks. Another gel. We're looking good still. Good vibes. Halfway there. Khonkaen School. 20 กิโลแล้วนะครับ เจลอีกรอบหนึ่ง Big Bang เจล ตอนนี้กำลังผ่านโรงเรียน khonkaen นะครับ 20 กิโล โรงเรียน khonkaen ขอนแก่นวิทยาลัย โอเค สู้
สุดยอดครับสุดยอดครับพี่น้องขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ชาวบ้านหนองหินของเราขอส่งกำลังแรงใจสู่นักวิ่งของเราทุกท่านครับผม สุดยอดครับสุดยอด
<laughs> ครับ30 โลแล้ว อากาศดีมาก วิ่งตามเพจอยู่นะครับ30 โลเพิ่งได้ฉี่ รับน้ำ30 โล ขึ้นสะพานแล้วนะครับ ขึ้นสะพาน สะพานโหด สู้ไหม 30 Ks up the bridge. Look how steep it is. Look how steep it is. ลงสะพานแล้วนะครับ Now we go down the bridge. Oh, cool. 30K up the bridge, down the bridge now. 12 Ks left. We're feeling good. Great weather. 33K. We're on our way back. 9 more Ks left. Down this hill and up. Woo. Hard work this. Hello. ครับ อีก9 โลอีก9 โล สู้ๆครับ จบไปแล้วครับ เนินแรก พฤโหด ขอนแก่นมาราธอน เนินโคตรเยอะ ขอนแก่นมาราธอน เนินโหด เนินเซิร์ฟก่อนเข้ามอ สู้ๆ เราเกาะ pacer ตลอด เราจะเลี้ยวเข้ามอแล้วนะครับ เหลืออีก6กิโล 6 more Ks. Still feeling good. Now we got this hill. Massive, massive hill. We're going into KKU now. Khon Kaen University. ลงเนินก่อนขึ้นเนิน Downhill stretch, and then up, massive, massive climb to the finishing line. We're doing good. Saucony Kinvara 10 holding up pretty well. Up the hill. Here we come. 37 Ks. 5 more Ks left. I'm running on reserve. <clears throat> Made it. Top of the hill, now downhill, and then we're into the home stretch. <sighs> Woo. It's getting warm too.
กิโลเมตรสุดท้ายนะครับ โอ้ They're coming in the home stretch. Coming home, baby. We're coming home. 4:47. 4:47. Awesome run. Smash my personal best.
เสื้อตัวแรกเลยนะครับเสื้อตัวแรกเลย
ครับ ก็จบโดย PR นะครับ4ชั่วโมง47ได้แวะถ่ายรูป เย้ยวๆกับน้องๆในมอ ชิวๆสบายๆกินวาล่า ล่อซะเจ็บเลย น้ำจุดจัดน้ำ ให้น้ำน้อยไปนะครับเจ้าภาพ ต้อง ฝากหน่อยนะครับ โดยเฉพาะ ตรง ศิลา ไม่มีน้ำเลยนะครับ ค่ายสีพัชรินไปนี่ น้ำ หายากมาก นะครับ เจอกันอีกแล้ว สุดยอดครับ รับเสื้อเรียบร้อยนะครับ เสื้อ finisher เอาเร็ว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 200 เมตร200 เมตร เร็ว เร็ว สวัสดีครับ ก็จบได้ด้วยดีนะครับวันนี้แล้วก็ทำลายสถิติตัวเองด้วยนะครับเป็น PB ของตัวเอง ไม่คิดไม่ฝันนะครับว่า ลดน้ำหนักลงมาจาก100 กว่ากิโลทุกวันนี้ก็วิ่งมาราธอนเป็นนักวิ่งมาราธอน ระดับ บ้านๆคนหนึ่งนะครับ ผมทำบล็อกพวกนี้ก็เพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้ใครที่ <coughs> ลดน้ำหนัก ถามว่าลดไปเพื่ออะไรนะครับหนึ่งเพื่อสุขภาพแน่นอนนะครับสุขภาพซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ห่างไกลหมอ ภูมิต้านทานแข็งแรงแน่นอนนะครับแล้วก็สำคัญ พยายามศึกษาหาวิธีเพราะทุกคนที่ออกไป วิ่งหรือออกกำลังกายอะไรก็แล้วแต่ จะชอบบ่นว่าเจ็บนู่นเจ็บนี่เจ็บเข่าโดยเฉพาะ วิ่งทุกคนจะบอกว่าเจ็บเข่า แต่ถ้าวิ่ง ถูก วิธีถูกลักษณะ นะครับ ไม่มีเจ็บแน่นอนนะครับและสำคัญก็อุปกรณ์ รองเท้านะครับกางเกงนะครับ ถุงเท้านะครับหลายๆคนมองข้ามถุงเท้าเนี่ยเป็นอะไรที่ จะ ช่วยนะครับ support นะครับเท้าเราซึ่งเนี่ยแหละครับเป็น อยู่ สัมผัสกับตัวพื้นรองเท้าที่จะช่วยนำเราไปสู่เป้าหมายของเรานะครับไม่ว่าจะเป็น fun run หรือไม่ว่าจะ วิ่งธรรมดาทั่วๆไปนะครับ ผมเจอมากับตัวเอง เรื่องของถุงเท้านะครับ ก็เคยบอกไปแล้วว่า Kinvara 10 ที่ซื้อมา แข็งพอสมควรนะครับวันนี้ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับก็ยังมี แรงดีดเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่ความแข็งกระด้าง กลับมามีอีกผมไม่แน่ใจว่า อากาศมีผลกับตรงนี้ไหมเพราะอากาศเมื่อเช้านี่ค่อนข้างที่จะเย็นนะครับแล้วทุกครั้งเนี่ยที่ออกไปเนี่ยผมจะออกวิ่งในเช้ามืดเนี่ยอากาศมันเย็นไม่แน่ใจว่าการยืดหยุ่นของโฟม EVA Plus อะไรของเขาเนี่ยมันอาจจะมีส่วนนะอันนี้ ความคิดเห็นของผมนะครับอาจจะมีผู้รู้อาจจะ ลองมาชี้แนะก็ได้นะครับเรื่องของ EVA นะครับแต่ผมเจอ vlogger นะครับGinger Runner ก็ confirm นะครับว่า Kinvara 10เนี่ยแข็งจริงๆนะครับ มาว่ากันต่อด้วยเรื่องมาราธอนวันนี้ขอนแก่นมาราธอนนะครับจัดเป็นปีที่18หรือ19ผมไม่แน่ใจนะฮะ ก็คนเยอะมากนะครับ 2,900 กว่าคนนะครับสำหรับเฉพาะมาราธอนนะครับก็เห็นแบบโอ้โหคุณ นักวิ่งอาวุโส super senior นะครับ70วิ่งกันเฉยนะครับแซงเราไปอีกนะครับ วันนี้ วางแผนออกไปแล้วก็ทำได้ตามแผนครับ ผมกะเกาะ pacer นะครับ 4.3 นะครับแต่บังเอิญ ผมไปอยู่ใน pool เขาเรียกว่า pool B นะครับ เลย อยู่เกือบ ท้ายๆ ของแถวที่ปล่อยนะครับ กว่าจะฝ่าด่านออกไปเนี่ยก็ประมาณ5กิโลได้มั้งครับ ก็ไม่ทันเขาแล้วนะครับก็เลยเกาะ 4.45 ไป ก็เกาะ pacer 4.45 แล้วน้อง pacer คนหนึ่งก็ ซ้อมวิ่งที่บึงแก่นนครด้วยกันนะฮะ เคยเห็นกันอยู่นะครับผมก็เกาะพวกนี้ไปนะครับก็เกาะกันไปกลุ่มใหญ่เลยครับ 4.45 เนี่ย ก็มาทิ้งกันตรงช่วง ขากลับนะครับจะถึงมอแล้วล่ะเลี้ยวเข้ามอปุ๊บผมคือบรรยากาศ สุดยอดมากเลยครับ ก็เห็นในคลิปนะฮะเพลง หมอลำนะฮะ และเพลงเซิร์งทางอีสานเนี่ยสุดยอดนะครับ โดยเฉพาะข้างทางเนี่ยสองข้างทางในมหาลัยขอนแก่นเนี่ยนะครับน้องๆออกมาเชียร์กันนี่โอ้มันเป็นแรง กระตุ้นนะครับอีกฮึด นะฮะอีกนิดเดียวนะครับ แต่ก็นี่แหละครับสนามขอนแก่นมาราธอนเนี่ย7กิโลสุดท้ายนี่เป็นอะไรที่โหดจริงๆครับเนิน3เนินนะครับกว่าจะถึงเส้นชัยนะครับแล้วก็เส้นทาง ข้างในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยเส้นทางวันนี้เนี่ย6กิโล7กิโลสุดท้ายเนี่ยผมซ้อมอยู่นะแต่วันนี้ทำไมมันมีความรู้สึกทำไม6กิโลทำไมมันวันนี้ทำไมมันยาวยาวมันไกลจังเลย นะครับแล้วก็อีกการนึงก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทั้ง3ท่านนะครับที่เห็นเล่น อยู่ข้างถนนน่ะนะครับแล้วผมไปแจมด้วยเนี่ย เป็นอาจารย์นะครับแล้วแต่งตัวแบบจนแบบนะฮะก็ต้องขอบคุณนะครับ มาอีก200เมตรถึงเส้นชัยเนี่ย แล้วได้ยินนะครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายเป็นอะไรที่ มันช่วยให้มีแรงฮึดขึ้นมานะครับแล้วก็ เข้าเส้นชัยไปได้ด้วยดีนะครับ ขอบพระคุณ ทั้งผู้จัดนะครับขอบพระคุณอาสาทุกคนนะฮะน้ำผู้ที่แจกน้ำนะครับทั้งอย่างเป็นทางการแล้วก็ไม่ทางการก็มีออกมานะครับมา อาสาเลยนะครับมีคุณป้าคนหนึ่งบอกเอามีน้ำแดงชงน้ำแดงมา อาเฮียคนหนึ่งน่าจะถึงแถวโกธาครับก็มีเหมือนกับเป็นกล้วยนะครับเป็นแตงโมมาให้นะครับ เลยโกธา โรงเรียน เลยขามแก่นไปนะครับ ทางโรงเรียนโกธาเรื่องไงเนี่ยครับก่อนจะออกไปพุทธมณฑลเนี่ยก็มีคุณครูมีโรงเรียน ท้องถิ่นนั่นนะครับเอาน้ำเอาอะไรมานะครับมีสเปรย์ฉีดนะครับ สุดยอดมากครับสุดยอดจริงเลยนะครับ ก็เป็นอะไรที่ ช่วยให้นักวิ่งหลายๆท่านเนี่ย ได้มีกำลังใจที่จะสู้ต่ออย่างบางคนก็บอกไม่เอาแล้ว เรียกรถพยาบาลให้หน่อยนะครับก็บอกว่า ก็มีแรงเชียร์กันนะครับพวกนักวิ่งก็ให้กำลังใจกันด้วยนะครับเป็นสปิริตที่ดีมากๆนะครับ ก็ วันนี้ 4.47 วิ่งครั้งสุดท้ายผม 5.2 กว่านะครับวิ่งที่กรุงเทพ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลงมาราธอนฟูลมาราธอนในบ้านตัวเองนะครับ ก็ภูมิใจครับดีใจว่าจาก อ้วนๆนะครับ ทุกวันนี้วิ่งมาราธอน 4.4 ผมคิดว่า รายการต่อไปเนี่ยก็พยายามจะ ลดเวลาลงมาให้ใกล้เคียงกับ 4 ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็คงจะยึด ฟูลไว้เป็น ต้องมีอย่างน้อยๆปีหนึ่งสัก4ฟูลนะครับ4ถึง5ฟูล นะครับแล้วก็จะวิ่ง half นะครับพยายามจะเก็บ4ถึง5 half อย่างที่เคยบอกไปนะครับนี่คือ plan ของพวกผมนะครับ รายการต่อไปน่าจะเป็น full นะฮะ full ก็พยายาม น่าจะเป็นลากูน่าภูเก็ต นะครับจะไปวิ่งที่นั่นกันนะครับใครเจอใคร ทักทายได้นะครับยินดีนะครับแล้วก็ใครอยากจะ collab ก็ยินดีนะครับผมก็ นะฮะขอ collab ด้วยแล้วกันนะในเรื่องของ vlogging นะครับ มีอะไรก็ชี้แนะได้นะครับก็นี่แหละครับวันนี้บรรยากาศ คร่าวๆนะครับสนุกมากนะครับกับขอนแก่นมาราธอนฟูลมาราธอนของผมและภรรยาก็จบPB เหมือนกันนะครับ Personal Best เหมือนกันนะครับ5ชั่วโมง40กว่าคราวที่แล้วนี้ cut เกือบ cut off ไปเหลือแค่1นาที cut off นะครับ ก็ วันนี้ เดี๋ยวต้องไปขอพักผ่อนหน่อยแล้วครับ ตื่นตั้งแต่ตีสี่ตื่นตั้งแต่ตีสองครับวิ่งตีสี่นะครับเริ่มจะโลแบตนะฮะ ฝากช่องไว้นะครับนะฮะ DocKen Runner นะครับ ขอบพระคุณทุกๆคนที่ติดตามนะครับมีอะไรคอมเมนต์ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ subscribe กระดิ่งระฆังมีคลิปใหม่ๆจะได้ทราบกันนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ